สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอาเคล็ดลับนะคะ เกี่ยวกับความงามแบบง่ายๆกันเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ผมร่วง มีรังแคหนังศีรษะแห้งคันอยู่เสมอนะคะ วันนี้เรามาทำแชมพูธรรมชาตินะคะ แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ด้วยส่วนผสมที่มีไม่เยอะนะคะ ลิงก์นะคะในการซื้อก็อยู่ได้คลิปได้เลยนะคะ นั่นก็คือแชมพูขิงนั่นเองค่ะแชมพูขิงนะคะ ดีกับคนที่มีอาการผมร่วงอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ขิงไม่ใช่แค่เครื่องเทศที่ใส่ในอาหารเท่านั้นนะคะ แต่ในทางแพทย์แผนไทยและสมัยใหม่ ขิงมีสารสำคัญเช่นจินเจอรอลนะคะ ตัวนี้มีฤทธิ์ในการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด และลดการอักเสบได้ดีนั่นเองค่ะ เมื่อหนังศีรษะมีเลือดไปเลี้ยงมากขึ้น รากผมก็จะแข็งแรงขึ้น และสามารถผลิตเส้นผมใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเส้นผมเราประกอบด้วยโปรตีนหลักๆ ที่เรียกว่าเจ้าเคราตินนั่นเอง แต่หลายคนนะคะอาจจะไม่ทราบนะคะว่าหากหนังศีรษะขาดสารอาหารหรือเกิดกระบวนการอักเสบ กระบวนการสร้างเคราตินก็จะชะลอตัวนะคะทำให้เส้นผมบางลงและหลุดร่วงง่ายนั่นเองค่ะ ขิงเข้ามาช่วยได้โดยตรง เพราะมีสารช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์รากผมทำให้รากผมแข็งแรงสร้างเคราตินได้ดีขึ้น เส้นผมจึงออกมาเงางามลดการหลุดร่วงได้เป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องหั่นขิงนะ ประมาณ100 กรัมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงไปต้มนะคะ เพื่อขิงเนี่ยเป็นสารที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ สารที่ช่วยให้นะคะเร่งผมยาวนะคะ แล้วก็ปลูกลูกผมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ หั่นไปเลยค่ะ ต้องใช้ขิงแก่เท่านั้นนะคะ ขิงอ่อนใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมอัญชันกันต่อนะคะ อีก2 ลิตรนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ขิงประมาณ100 กรัมนะคะ และดอกอัญชันนะคะ แห้งแล้วก็สดผสมกันเลยนะคะ โดยประมาณ100 กรัมนะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะนี้นะคะ เราจะต้องต้มให้เดือดนะ หลังจากให้เดือดแล้วนะคะ เราหรี่ไฟลงนะคะ แล้วต้มต่ออีก15 นาทีเพื่อให้ตัวยาออกค่ะ หลังจากเดือดนะคะ เราก็ปิดเราก็หรี่ไฟนะคะ และต้มต่อด้วยไฟต่ำนะคะ อีก15 นาที ทีนี้นะคะเราจะทำการนะคะกรองน้ำออกมานะ โดยที่จะได้น้ำนะคะในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกรองกันค่ะ เราจะได้น้ำอัญชันเข้มข้นนะคะ ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กนะคะ หรือคนที่มีปัญหานะคะ ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ แพ้ง่ายนะคะ ให้ใช้ตัวนี้นะคะโคคามิโดนะคะโพพิวนะคะบีเทนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ ลาซาด้า นะ กิโลละประมาณนะคะ100 กว่าบาทนะ แต่ว่านะคะถ้าเกิดเราจะทำเองก็มีสูตรทำข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กันนะ โดยที่เราจะใช้น้ำนะคะ2 กิโลต่อโคคานะคะประ ต่อโคคามิโดนะคะ ประมาณ 200 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเทโคคาลงไปเลยนะ จากนั้นเราจะคนเข้าด้วยกันนะคะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์เด็กนะคะ ก็จะช่วย เด็กได้นะคะ ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ จะทำให้น้องเด็กๆไม่แพ้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอเย็นนะคะ แล้วจะใส่น้ำหอมนะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ใช้น้ำหอมที่สกัดจากกลิ่นผึ้งหลวงนะคะ เพื่อที่จะได้ผลนะคะ ในส่วนของการเร่งนะคะ การยาวของเด็กๆนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ สารกันเสียค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำหอมนะคะ ในกลิ่นของนะคะ น้ำผึ้งหลวงค่ะ เพื่อที่จะให้น้องนะคะ มีความรู้สึกว่า ไม่แพ้นะอันนี้ นะคะ อันนี้มันจะค่อนข้างที่จะไม่เหนียวนะ เพราะเราจะไม่ใส่สารเสริมอะไรทั้งสิ้น เนื่องจากทำให้เด็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่คนอื่นสามารถทำได้นะคะ สูตรนี้นะคะ เพราะว่าแชมพูเด็กเนี่ยจะแพงมาก และนะคะ อีกนิดนึงก็คือนี่ค่ะ ส่วนผสม ของ สารกันเสียค่ะ เทค่ะ เดี๋ยวเราจะบรรจุลงขวดกันนะคะ เราก็จะได้อย่างนี้เนาะ น้ำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดกันค่ะ
ค่ะระหว่างสระนะคะ แนะนำว่าให้นวดหนังศีรษะเบาๆอย่าเกานะคะ นวดหนังศีรษะเบาๆเพื่อลดการอักเสบและกระตุ้นนะคะ ให้เลือดไหลเวียนหนังศีรษะได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทำให้เส้นผมนะคะหนานะคะ และมีประกายเงางามค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาลองเอาไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เราสามารถหาซื้อส่วนผสมของการทำแชมพูขิงได้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ